เฮ้ยโตงานเข้าว่ะ จังหวะที่เราทำวิดีโออ่ะอำเภอเรามีอะไรเด่นบ้างวะ
พี่ต้อยไงพี่
เฮ้ยจริงดิไม่เอาเอาแบบเป็นสินค้าเกษตรดิ
งั้นเอาเป็นเมลอนนะพี่
เมลอนก็ต้องเมลอนพี่จอยเนาะพี่จอย เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับพี่ สวัสดีครับพี่จอยสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับอยากให้พี่จอยแนะนำตัวสักนิดนึงกับผู้ชมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่า ชื่อเขมนิจแก้วมณีค่ะ เป็นเจ้าของสวนเพชรรัตน์ค่ะ
ผมได้ข่าวว่าเมลอนของพี่เป็นเมลอนสุดปังประจำอำเภอจริงไหมครับพี่
อ๋อจริงค่ะ
เป็นเพราะอะไรครับพี่
เพราะพี่ทำเจ้าเดียวค่ะ
<laughs>
ล้อเล่นค่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
จริงๆแล้วมีสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำกันอยู่ประมาณห้าหกเจ้าได้ค่ะ
อืมอืม อืมแล้วทีนี้ถ้าผมอยากจะเข้าไปดูแปลงของพี่นี่
ค่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูในแปลงเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวช่วยเล่าความเป็นมาในการก่อนที่มาทำเมลอนนะ
ก่อนหน้านี้พี่ก็มีอาชีพทำนาแล้วก็เลี้ยงกุ้ง ทำแล้วไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จค่ะ อย่างเช่นทำนาก็ข้าวราคาถูก เลี้ยงกุ้งก็มาเจอปัญหาที่ตึกเวิลด์เทรดถล่มอ่ะทำให้กุ้งราคาถูก พี่ก็เลยหันมาปลูกตัวแคนตาลูป
ทำมากี่ปีแล้วครับพี่
เจ็ดแปดปีแล้วค่ะ แต่พอปลูกแคนตาลูปก็มาเจอปัญหาเอ่อเรื่องตลาด พี่ก็จึงหันมาปลูกตัวเมลอน
พี่จ้อยครับแล้วทำไมเมลอนที่ปลูกในราชสาเนี่ยถึงมีรสชาติดีครับ
ดินที่นี่คือจะมีโพแทสเซียมในดินสูง ปลูกแตงโมก็รสชาติดี
อืม
ปลูกเมลอนก็หวานอร่อย อีกปัจจัยหนึ่งก็คือปุ๋ยสูตรเฉพาะตัวที่เราทำขึ้นมาเองเพื่อที่จะลดต้นทุนสุดท้ายค่ะ
อืม อ่า
เราดูแลใส่ใจเป็นอย่างดีค่ะ
แสดงว่ามีสามปัจจัยหลักๆก็คือ
ปุ๋ยดี ดินดี
ดินดี
การดูแลใส่ใจเป็นอย่างดี
อ๋อเป็นอย่างดีจึงทำให้เมลอนที่นี่นะครับเป็นสินค้าสุดปังครับผมผมอยากจะให้พี่จอยเล่าถึงกระบวนการผลิตนะตั้งแต่ต้นนะเพราะผมทราบมาว่าพื้นที่เดิมมันเป็นพื้นที่นาหลังจากทำนาปีมาแล้ว
ค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเตรียมที่ไว้สำหรับที่จะปลูกเมลอน ไถรอบแรกหนึ่งรอบ ไถแปลงอีกหนึ่งรอบค่ะหลังจากนั้นเราก็เอารถไถใหญ่ชักล่องขึ้นมาให้เป็นอก
อืม
เพื่อที่จะใส่วัสดุอย่างเช่นขี้ไก่
อืมครับ
ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ก่อนที่เราจะวางสายคลุมผ้า พอเราทำพื้นที่เสร็จเราก็ต้องเตรียมเพาะเมล็ดพันธุ์ เราต้องแช่น้ำหนึ่งคืน
อ่า
ตอนเช้าเราก็เอาเมล็ดพันธุ์มาหยอดใส่กระบะ เพาะกล้าไว้ประมาณสิบวัน พอเราลงดินไปได้ประมาณสักยี่สิบวันปุ๊บจะขึงสลิง
อืม
ให้มันเลื้อยขึ้นมาบนสลิง
อ่าครับหลังจากปลูกแล้วกี่วันมันถึงจะมีเกสรให้เราผสมพันธุ์
ประมาณสามสิบแปดวัน
เราไม่ต้องมาต่อดอกเหมือนในโรงเรือนเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีผึ้งมีแมลงมาต่อดอก
หลังจากมันติดแล้วเราเลือกลูกแล้วแล้วเราต้องไว้อีกกี่วันครับ
ประมาณยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวันเนี่ยก็ตัดได้แล้วจ้ะ
อื ช่วงเวลาการผลิตเนี่ยมันปลูกได้ทั้งปีหรือยังไงมีปัจจัยอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นในโรงเรือนเราสามารถปลูกได้ทั้งปีค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเราจะออกมาทำข้างนอก คือเป็นที่นาเนี่ย คือเราเราจะมีช่วงที่ทำได้คือตั้งแต่พฤศจิกา ก็คือทำได้แต่เราต้องออกมาอยู่ข้างนอก
แล้วผลผลิตโดยเฉลี่ยต่อไร่ที่ทำแบบอย่างเงี้ยครับประมาณไหนครับผม
ค่ะ ถ้าเกิดเราทำแล้วผลผลิตมันดีไม่เสียหายอะไร ถัวเฉลี่ยแล้วไร่หนึ่งมันจะได้ประมาณสามตัน
การจำหน่ายผลผลิตเนี่ยครับใครมารับซื้อหรือมีช่องทางไงเอ่ยตลาด
อ๋อ ก็มีห้างแมคโครห้างโลตัสสำหรับรองรับค่ะ
เรามีช่องทางอื่นไหมครับที่เราจะสื่อสารกับคนอื่นที่จะมาซื้อของจากเราอะครับ
อ๋อ ก็มีพ่อค้าขายปลีกทั่วไป แล้วก็ขายตามไลน์ตาม เฟซบุ๊ก ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับ
ใช่ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยที่เราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ ได้ทำโรงเรือนเป็นศูนย์เรียนรู้ของอำเภอราชสาส์นก็ได้งบสนับสนุนมาสองหลังค่ะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ พืชหลากหลาย
อ๋อโครงการพืชหลากหลาย
โครงการพืชหลากหลายค่ะ
อืมเมื่อต้นปีอะเนาะอืมอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เราเป็นศูนย์เครือข่ายอะค่ะ เราจะได้
ของสปกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะได้รับการสนับสนุนมาบ้าง
อืมอืมอืม พี่มีแนวทางในการต่อยอดในการนำเมลอนไปพัฒนาทางด้านไหนบ้างครับพี่
สำหรับพี่นะ ในความคิดของพี่คือ พี่อยากจะทำแบบฟิตไดอะค่ะคืออบแห้ง
ฟิชได้อ่า อ่า
ซึ่งมันสามารถอยู่ได้นาน เราคิดไว้แต่เรายังไม่ได้ทำค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่จอยมากนะครับเดี๋ยวก็จะฝากติดตามนะครับสินค้าดีสุดปังประจำราชสาร อี พี ต่อไปนะครับจะเป็นอะไรนะครับก็โปรดติดตามในราชสาร Channel ครับเอาขอบคุณนี่ขอบคุณพี่จอยมากนะครับสวัสดี
ค่ะขอบ
สุดปัง ปัง ปังปะรังปังแต่สุดปัง ปัง ปังอย่าอะไรสุดปัง ปัง pretty
ปัง
Bestie
ปัง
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 ทั้งสนามมึง look at me now.